สวัสดีครับเจอกับ Jaiim Channel ครับ Jaiim Channel วันนี้ พามา ชมเอาแนวตั้งก็ได้ พามาชมไร่แตงโมนะครับ ไร่แตงโมลูกใหญ่ๆ พาชมลูกใหญ่ๆเลย นี่ลูกใหญ่มากเลยนี่ โอ้ มีแต่ลูกสวยๆเออนี่ใหญ่มากเลย อันนี้ใหญ่มาก ก็จะเป็นไร่ อยู่ ถ้าใครรู้จัก ถ้าเป็นอุตรดิตถ์ก็เด่นกระต่าย ผมชมพาชมนะครับ เป็นบรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากเลย เป็นบรรยากาศที่ดีมาก ทางฝั่งโซนฝั่งนี้ก็จะเป็น สวนอ้อยเอาลงอ้อยกันอยู่นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสก็เลยมา ไลฟ์สดให้ดู เป็นแปลงที่สมบูรณ์มากเลย เป็นดินดินลักษณะก็จะเป็นดิน อะไรเขาเรียกดินเหนียวเนาะนี่นะเขาเรียกอะไร
ก็อะไร แต่พอเอาไปเอามามาคุยกับเขาปุ๊บ เขาเป็นทีมงานหนูอยู่ที่สุโขทัย อ่าเป็นคนที่หนูสอนอยู่แล้วแล้วบริษัทเราอ่ะจะจะเปิดจะเปิดสักพักนี่แหละก็คืออยู่ที่สิงห์นครของบริษัท ก็เลยหนูก็เลยว่าเออเดี๋ยวขอเบอร์โทรไว้เดี๋ยวโทรไปหาอย่างน้อยหาใครไม่เจอก็ หาเบอร์โทรคนรู้จัก ก็เข้าไปญาติไปเรื่อยๆ สรุปแล้วเอาไปเอามาก็รู้จักทีมงานหนูเลย ไปเลย